เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยนะครับผมนะ ก็มาพบพ้อเจอหน้าเจอตากันอีกคือเก่าแล้วครับ กับแนวทาง โอ้โห อาการแบบว่า เสียดายเนาะเสียดายว่าเฮาเจาะศูนย์บ่เข้าเลยครับ หมู่ว่านนี่ ลงศูนย์ไว้ 4 ตัวเนาะ คิดว่ามันจะมา00อีกต่างหากเกิด กระดันมาหามเนาะ3มาแทน เสียดายตรงจอบ่เข้านี่แหละครับ มาพูดคุยทักทายกับแนวทาง หวยฮานอยกันคือเก่าแหละครับเพิ่งได้เลิกงานมาตอนนี้ก็ตีสองคือเก่าแล้วครับเพิ่งจะมีเวลามาลงคลิปให้กะคำนวณหวยก่อน ว่าเป็นแนวทางจังไหนเนาะมื้ออื่น เสียดาย เฮ็ดงานไปนำก็เสียดายเด้อครับเสียดายตรงว่าอู้ยบ่น่าเลยเฮาเจาะบ่เข้าครับ เจาะศูนย์มาตั้ง3 ศูนย์มา3ตัวเนาะแต่ว่าไปออก09ทั้ง2ตัวเลยครับ ถ้าเฮาเสียดายที่ว่าถ้าเจาะได้09นี่มา ทั้งสองน้อยเลยเนาะ มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับ เมื่อวานนี้เฮาก็ให้เด่นไว้คือ7กับ0เนาะ7นี่บ่มาเลยครับ7มันหนีไป ออกน้อยซีดีเนาะ7บ่มาให้เลยครับ ฮานอยพิเศษออก619เนาะเฮาก็เจาะมี19ให้นำเด้อครับมันไปเข้าน้อยพิเศษก่อนเลยอันดับแรกเนาะ มื้อนี้ก็ ล่างออก90เฮาเฮ็ดได้0อยู่แต่ว่าเฮาเจาะบ่เข้าเจาะบ่ได้ครับ สายรูดก็คงจะได้ล่ะเนาะ แต่เฮาก็หลุดไปหลุดตรงเจาะบ่เข้าครับ ส่วนฮานอยปกติออก030 30เฮาก็บ่ได้เจาะให้ เฮาไปเจาะ00มันเผอิญว่ามันมา030อีกล่ะครับเสียดายล่ะครับเจาะบ่เข้าล่างก็จะเป็น09เนาะ09เฮาก็บ่มีบ่ได้เจาะให้ครับ สายรูดนี่ทำ จะเข้าบนล่างเลยเนาะแต่แม่นนั่นนี่เนาะเอาไว้เฮาเจาะบ่ดุดเจาะบ่เข้าครับเสียดาย ส่วนฮานอย VIP ออก014 1 0ก็ไปอยู่ข้างหน้าอีกครับ ถ้าอยู่กลางนี่เฮาก็ได้เนาะ0110นี่เฮาก็เจาะไว้อยู่ แต่มันก็เป็นมือที่ว่า0เฮาเจาะบ่เข้านะครับผม ล่างออก92หลุดครับ VIP หลุดไป ส่วนก็คือว่าแนวทางเด้อครับเนาะเฮากับ มาคำนวณตามสูตรของเฮาตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อต้องขออภัยเด้อครับถ้าเลขหลุดเนาะ แต่มันมือนี่ก็เขาแค่น้อยเดียวนะครับน้อยพิเศษเนาะแต่ส่วนศูนย์เฮาเจาะให้บ่ได้ครับเจาะบ่เขาเนาะ แต่ สายรูดลงทุนสายวิ่งก็มันก็ได้เนาะ เสียดายตรงเฮาเจาะให้บ่ได้นี่แหละครับ ถ้าแม่นทางแนวทางของทางช่องก็คือว่าถ้าเขาน้อยใดน้อยแรกแล้ว ก็เฮาก็ได้พูดไว้เสมอว่าก็ให้หยุดเด้อครับ ก็เอาไว้ก่อนเนาะได้พูดไว้เสมอบางคลิปก็บ่ได้พูดบางคลิปก็พูดไว้เสมอว่าถ้าเขาน้อยแรกแล้วก็ให้พ่อครับให้พ่อให้หยุดเอาไว้ก่อนเนาะ2 บาท3 บาท5 บาทก็ยังดีเนาะ ประมาณนี้แหละครับแนวทางเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้อง ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเฮาก็บ่ได้เก่งนะครับผมเนาะ มีคำนวณให้ตลอดแล้วครับ แนวทางของทางช่องเฮาเนาะ มามื้ออื่นยี่กีบางคนนึกว่าบ่ต้องการแล้วเนาะก็เลยบางที่ก็บ่ได้ลงให้ บางคนเขาก็ถามหาก็เลยยี่กีบวกล่าหุ้นมื้ออื่นครับ16 กันยาหวยออกเนาะหวยรัฐบาลออก4 กับ 6จัดไปครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น ผู้ใดเล่นยี่กีเป็นบ่ก็คือว่าเฮาแนะนำเลยนะครับจับ2ตัวครับ เฮามาสอนเล่นยี่กีใหม่ครับ ยี่กีนี่คือว่า สมมติว่ามื้อนี้ แอดลงให้4กับ6นะให้จับคู่4กับ6เลยครับ รูดเฉพาะบน หรือว่ารูดเฉพาะล่างรูด2โตกันไว้มีความเสี่ยงหน่อยถ้ารูดโตเดียวมันมีความเสี่ยงหลายครับ จับ2โตเลยรูดบนอย่างเดียวหรือว่ารูดล่างอย่างเดียว4ถ้ารูดตานั้นบ่เข้าก็ให้ ตามครับตาม บวกเพิ่มจาก2 บาทก็เป็น3 บาทมันจะต้องมาให้เฮาแน่นอนครับ2-3 ตา เพราะว่ามีความเสี่ยง เฮามี2ตัว ความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงครับ อันนี้ก็แนวทางนะครับแนวทาง รูด2ตัวมันก็แค่38 บาทถ้ารูด2ตัวบนล่างบ่ได้ครับ บอลสนับสนุนเนาะ รูดถ้ารูดบนก็คือบนรูดล่างก็คือล่างนี่แหละครับแนวทางลองเบิ่งนะครับ มาต่อกันจักหน่อยกัน เข้าเรื่องแล้วครับ มาต่อฮานอยมื้ออื่น ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 วันพุธ เฮาได้คำนวณมาเป็นได้เด่นเป็น 7 ลองเด่นเป็น 7 กับ 8 มื้ออื่นครับ คำนวณได้ 7 กับ 8 เด้อ มา 7 ตัวแดงเฮาให้ 70 กับ 72 70 กับ 72 ครับ ตัวแดง ตัวเน้น 7 จับคู่มาก็จะมี 74 76 78 อันตัวกันของ 7 ก็คือ 35 35 นี่มักอยู่ 3 งวด 4 งวดแล้วเด้อครับ มาต่อกันที่ 8 7 ไปแล้วเนาะ บัดนี้ 8 เด้อครับ 8 จับคู่มาให้ 80 83 84 ให้ตัวกันบัดนี้ครับ ตัวกันของ 8 ให้ 02 05 83 เอาไหมครับ 80 83 84 02 แล้วก็ 05 เด้อครับ ถ้าผู้ใดมักแนวทางทางช่องเฮามักตัวเลข ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ กำลังใจครับ กำลังใจเป็นกำลังใจ กำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมเนาะ มาต่อกันที่จับ 3 ตัวครับ มื้อนี้จับ 3 ตัวเป็น 308 เนาะ โอ้ย คิดว่ามันเห็นเป็น 08 นะครับ บัดมา 03 แทนนะครับ จับ 3 ตัวครับ 970 972 735 อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็ยังหวังว่า 308 ยังหวังว่ามันจะมานะ 308 นี่แหละครับ ถ้า 0 ถ้า 8 ก็เป็น 80 ที่ว่ามันเด่นครับ 308 380 นี่แหละครับ 308 เด้อ แนวทางด้วยครับแนวทางถ้าผู้ใดมัก เลขตัวเลขทั้งช่องเฮาก็นี่แหละครับได้คำนวณมาให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้จากลากันไปพุ่น สมุนนอนรับ นอน มีเงินกับมีทองมีสองตัวนะครับอันนี้สี แม่เดียวกัน ก็ ฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆถูกหวยรัฐบาลมืออื่นครับ